สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเท่นะครับจะพาพวกเรานะครับมาออกกำลังกายนะครับ โดยการใช้น้ำหนักตัวนะครับ หรือ Bodyweight นะครับ ช่วงนี้นะครับเราไม่สามารถออกกำลังไปออกกำลังกายที่ สถานที่นะครับที่มีคนชุมนุมจำนวนมากได้ เราสามารถนะครับเอาท่าพวกนี้นะครับออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับ จะมีท่าไหนกันบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ดูนะครับท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นการนะครับท่าแตะสลับนะครับ แต่ละท่านะครับครูเท่จะทำนะครับท่าละสิบครั้งนะครับ เราหาที่บ้านนะครับ บันไดบ้านก็ได้นะครับ หรือที่ต่างระดับนะครับ ในการยกนะครับ แล้วก็แตะนะครับแบบนี้นะครับ สลับนะครับให้ครบนะครับ แบบนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคนะครับ ซ้ายขวานะครับ นับเป็นหนึ่งนะครับ จะรวมทั้งหมดนะครับ แต่ละข้างนะครับจะได้ท่า ละสิบครั้งนะครับ สองข้างก็จะเป็นยี่สิบครั้งนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะมาดูนะครับท่าต่อไปก็คือนะครับ ท่าสควอตนะครับ ก็คือนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ก้าวขานะครับ ออกนะครับเสมอไหล่นะครับ เอามือนะครับชี้ไปด้านหน้านะครับ ย่อตัวลงนะครับ หัวเข่านะครับ ห้ามเลยห้ามเลยปลายเท้านะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับ นับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการฝึกนะครับ กล้ามเนื้อนะครับ ส่วนของลำตัวนะครับ โดยจะมีท่าอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ จะเป็นท่าซิทอัพนะครับ ให้ ชันเข่าขึ้นนะครับ เอามือนะครับ ไว้ที่ท้ายทอยนะครับ โน้มตัวลงนะครับ ขึ้นนะครับ นับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ก็อันนี้จะได้กล้ามเนื้อนะครับ ส่วนหน้านะครับ อันนี้คือหน้าท้องนะครับซิกแพคของเรานะครับ ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับ วิธีการแตกต่างนะครับ เอามือไว้ที่ท้ายทอยเหมือนเดิมนะครับ นอนราบไปแต่ ขาตึงนะครับ ดูนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หนึ่งนะครับ เท้านะครับ เกร็งไว้นะครับ ไม่ต้องติดพื้นนะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปนะครับกล้ามเนื้อนะครับ ลำตัวนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ วิธีการนะครับให้นักเรียนนอนราบนะครับขาข้างหนึ่งนะครับ อย่าตรงนะครับขาข้างหนึ่งพับลงมานะครับเข่าติดพื้นนะครับ มือชี้ไปตรงข้ามนะครับ มือข้างนี้นะครับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปเปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการนะครับ กล้ามเนื้อนะครับต้นแขนนะครับหรือลำตัวนะครับ ทีแรกท่าแรกเอาท่านี้ก่อนนะครับนะครับง่ายๆนะครับเกร็งไว้นะครับ ตั้งตัวตรงนะครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปนะครับจะเป็นท่านะครับ ดันพื้นนะครับดูนะครับ เอามือออกเสมอไหล่นะครับตรงกว้างนะครับปลายมือชี้ไปข้างหน้านะครับดันลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ครั้งละนะครับท่าละสิบครั้งนะครับส่วนนะครับ ความแข็งแรงนะครับก็ขึ้นอยู่ของแต่ละคนนะครับว่าจะเริ่มจาก ท่าละกี่ครั้งแล้วก็กี่เซตดีนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็เอาท่าวอร์มนะครับท่ายืดเหยียดที่ครูเท่ถ่ายคลิปไปคลิปแรกนะครับให้ดูว่า แล้วนำไป cool down ต่อนะครับยืดเหยียดซ้ำนะครับทำให้ ร่างกายนะครับลดการบาดเจ็บนะครับของกล้ามเนื้อครับหวังว่านะครับ คลิปที่ครูเท่ทำนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ